เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Honda Civic นะครับ สภาพสวยๆกันเลยทีเดียวครับคันนี้ ราคาไม่แพงนะครับ 48,000 บาทครับ กับรถสภาพสวยๆ เอกสารชุดโอนครบๆครับ ภาษี 65 ครับ เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ แอร์เย็นระบบไฟติดครบครับ ขับทางไกลได้สบายๆ สีสันก็เงางามตามรูปนี้เลยนะครับ ก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างครับ คันนี้เป็น Civic โฉม 4 door นะครับ ครับไฟท้ายแต่งไฟหน้าแต่งนะครับ ใส่กองงูเหลือมครับผม ห้องเครื่องนะครับตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าก็ดูเดิมๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับเกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าพวงมาลัยแต่งซิ่งนะครับ สภาพสวยๆเอาไปซิ่งกันได้เลยทีเดียวครับ 48,000 บาทครับคันนี้ ขี่ใช้งานทางไกลก็ได้นะครับ ภายในเบาะหนังทั้งหน้าหลังนะครับสะอาดสะอ้านหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับภาษี 65 ครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ